ก่อนมันเอามาแสดงว่ามันเป็นไม่เอา
โอ้มันหยิบมาผิดเหมือนกันแหละกูรู้สอย
เออไม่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 
ยังครับ
แต่มีโอกาสเป็นลินนะผมว่าลินไม่ก็เนิร์ดอะตาเนี้ย
กด โอ้ด่านนี้เปลี่ยนได้ทุกเป็นได้ทุกตัวแหละเกมเออสวยสวยสวย
ถ้าถ้าสมมติให้ผมเลือกเจอนะระหว่างลินกับเนิร์ดนะผมเลือกเจอเนิร์ดดีกว่านะ
ก็ลินมันเล่นง่ายไงเนิร์ดมันไม่ใช่ทุกคนที่เล่นได้ดิ
จุกลินแบบ ลินไม่ไหวว่ะ ใช่ครับมันยังมีหลบหลบกำแพงวิ่งสวนอะไรลินนี่จบเลย
เฮ้ย เดี๋ยวไว้มันโดดอะไรข้างๆเนี่ย
เลยแล้วกูเอาปาดเดี่ยวมากูลืม
นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โดดดังไงล่อ
เอา
ด็อกเตอร์
โอ้ไอ้เหี้ย
เออ
มึงปั่นไปไม่ต้องมาเจ็ดสิบสองเล่น
กูไม่รู้กูลืมกูจำทริคอยู่กูเลยเล่นมา
โอ้ยไม่ต้องเป็นฝั่งเจ็ดสิบสองหรอกจู๊แบบปกติก็พอละ
ก็คือโดนช็อตเลยต้นเกม
จีกายกันใหญ่เนี่ยผมว่า
โดนแล้วก่อนทีนึง
โดนช็อต
ดาดาราเกาหลีตัวจริงคือ Doctor นั่นแหละ
โดนช็อตแล้วเราปั่นชาไหมอะ
ไอ้โหชิบหายแล้วผมไม่มีตรงนี้เล่นไม่ได้
เฮ้ยด่าน
ไม่มีอะไรไม่มีใจ
ไว้แล้วดิ
ด่านนี้มีแต่จุกเด็กเล่นเล่นไปเลยแต่ Doctor แก้ทางนี่หว่าลืมลืม
มันช็อตผมรัวๆเลย
นี่ Doctor แก้ทางจุกเด็กนะ แต่ว่าแพ้ทาง
ใครมาล็อกใครมาล็อกด่านมาเนี่ย
เองไง ล็อกมาเองถ้าเล่นไม่ได้เองนะ
โอ้โห
รับรองเล่นไม่ได้พี่เพราะผมไม่เคยเล่นด่านนี้
ปั่นปั่น ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมหยิบมาผิดด่าน
หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามสเต็ป
ตอนนี้ผม
Dead by Daylight Mobile
ผมปั่นอยู่ปั่นจักรยานไปสีข้าว
เออผมไม่มีบอลโล่อะพี่แต่ผมอยากดึงอะ
ผมก็ไม่มีโบโล่อะครับ
เอาที่สบายใจครับเอาที่สบายใจเลยครับ
ผมมีแต่ใจอ่ะ เฮ้ยนายก็ดึงได้ปะเต็ม
เอาดีๆมีเปล่าเดี๋ยวผมได้แทงให้
นายก็ดึงได้นะพันห้าน่ะไปเลยไม่มีบอลโล่ no borrow โบ มาละ
เอาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไม
skill check มันมาคนละฝั่งอะงงเลย
ก็ Doctor ไงตัวละครความสามารถ
คือผมยังไม่โดนช็อตเลยนะ
เอ้ย
ผมโดนช็อตแค่ขั้นเดียวโอ้ยตกใจมันไม้เนี่ย
โอ้โดนโดนโดนแค่แบบหนึ่งหนึ่งโวลต์ก็นับแล้วมันนับหมดแหละ
อะไรหนึ่งทีวเหรอ
แล้วคือ คือไอหนึ่งทีมันเอาสะบัดหลุดไม่ได้ด้วยงง
ใช่ใช่สะบัดหลุดก็กลับมาขั้นหนึ่งอยู่ดีกันไหมนะถ้าสะบัด
มันควรเอาออกได้นะ
ก็เหลือเยอะเพิ่ม
หลุด
ไม่เราหมายถึงขั้นหนึ่งมันควรจะแบบถ้าถ้า
ไม่ไม่ไม่แค่แค่นี้ตัวละครมันก็กากพอแล้ว
ถ้าอยู่ขั้นหนึ่ง มันยังโหดอยู่
โอ้โห มัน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 โหดเพราะเครื่องไม่แรงเนี่ยแหละ
โอ้โห มันช็อตชิบหายหมดอะจริงๆ <laughs> ผมขอโทษนะผมขอโทษตานี้
โยนไปเนี่ยเอ้ย
เอ้ยผมไม่ได้โยน
เทเกมทิ้งมีคนเทเกมทิ้ง
ผมจะโยนทำไมล่ะ
เนี่ย
เออถ้าโยนเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์พัง
ไม่ไม่ ผมไม่ว่าผมไม่ว่าแล้วถ้าถ้าผมไม่
ไม่ใช่มันมัน
เพราะถ้าคุณไม่ล้มพวกผมก็ไม่ได้พันห้าผมไม่ว่าหรอก
มันจริงๆมันมันช็อตมันโดดหน้าต่างไหม
เขาอาจจะมาหาผมนะ
ไม่ไม่ไม่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างคุณไปข้างบนใช่ไหม อยู่ผมอยู่ผม
คือใช่เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่คิล
มัน คือมันขึ้นจิตสัมผัสผมก็เลยกลัว
killer อยู่ผมด้านล่าง เฮ้ยใส่นี่มาโอ้โหไฟติดหลังดูยากเกิน ต้องพับแล้ว พับไม่ได้
ตัวไล่อยู่เหรอ
ใช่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 เล่นอยู่แบบตึงๆ พับก่อนเลยละกันแล้วก็เล่นรอบนี้แทน
อ้าวมีคนมาแย่งดึงฮิวเลยฮิวเลย
เอาแล้วทำไมไม่ปั่นไฟล่ะครับพี่ชายพี่ชายไปแย่งกันดึงทำไมแล้วสองสามคนอ่ะ
คือผมรู้ว่าไม่มีไม่มีใครไปช่วยไงเพราะผมไม่เห็นผมไม่รู้
เอ้ยมึงไม่ปั่นไฟโอ้
อ้าวเอาเอาเอา
ไม่ใครเขาดึงมาวะ
เอาด่าผมเฉยเลยอ่ะ
เอ้ย killer ไปแล้วนะเอาผมไม่ลงเอาผมไม่ลง
เอ้ยใครด่าวะ เอาเอาไหนมาด่า
killer ไปแล้ว
แค่ไหนอะ โอ้กูเห็นมึงเล่นบ้านนั้นกูรู้แล้วทำไมมันเอามึงไม่ลง
ไปไหนก็ได้ไม่ได้ขอทางใครไปหาเสาไงไม่น่าถามไปหาคนโดนดึงอ่ะไปซ้ำให้ตาย
แต่กูเห็นมึงออกมาจากบ้านบ้านลอรี่กูก็รู้แล้ว
จริงจริงไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ คือผมอยู่ชั้นสองแล้วเครื่องมันบอกว่ามันอยู่เครื่องคือเครื่องมันบอกว่าเครื่องอยู่ด้านบน
มันจะมันอยู่ชั้นสามหรือเปล่าเครื่องอาจจะอยู่ชั้นสาม
แต่อยู่บนหลังคา
อยู่แถวชั้นรักเธอ
ใครมันลากมาบ้านนี้เนี่ยบ้านฟ้า
ไม่ปั่นไปใจใจต้องนิ่งทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ปั่นไป
เอาละไม้นี่ใครพับวะเนี่ย
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดจากผมนะ
กูกูกูเนี่ยแหละคนใช้
โอเคครับโอเคบอกได้เร็วดี
ฆาตกรอยู่กับพวกผมมันจะหลุดจากผมอะไรล่ะ
ไม่ไงผมผมบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าหัวใจผมมันเต้นตลอดเวลาเลยตักตักตัก
เอ้ยเขินเหรอเขินเหรอหัวใจเต้นตลอดเวลา
ถ้าหัว ถ้าหัวใจไม่เต้นนี่ก็จะตายแล้วนะ
ผมก็เก่ง
อ่าเรียบร้อยหายแล้วสบายแล้วกูเป็นไทยแล้ว
เออผมก็คิดอย่างนั้น หายแล้วเหรอ
เอา เอาตอนแรกเป็นอะไรเป็นคาเฟ่หรืออะไร
ได้ดิ แกงนี่มันแกงป่วนประสาทนี่หว่า
โอ้ยเล่นเฉยๆมันก็เดิมๆซ้ำๆทุกเกมไม่เบื่อบ้างเหรอฮะกดกันมากี่ร้อย
เฮ้ย
อ๋อ
เกมแล้ว
แกล้งล้มไปแกล้งล้มไปแกล้งล้มแทนผมหน่อยมันจะได้กด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแหลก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 
แกล้งล้มแทนเพื่อนไป
killer นี่ ulti แล้วนะผมติดขั้นสามแล้วเนี่ย
กูจะไปไป
เออโดนโดนมาบ้าง
ไฟมันติดหลังตกใจเลย
ไอ้เพจแล้วมึง
ใช่ครับไฟไฟมันตามตูดตลอดเลย
เพจแล้วมึงจะแบบวนอีกนานอีกนานไหมมึงลากมาไปจูเด็กไป
เออขอบคุณมาก กูไม่อยากเล่นกูกลัวโดนด่าแล้ว
ผมปั้นอยู่ขอบแมปอะ
อ๋อ killer วิ่งไปดูด <laughs> killer วิ่งไปโดดจุกเด็กก่อนกูวิ่งไปถึงอีก โอ้กูล้มแล้วจริงๆวนตรงนั้นนะได้ตั้งนานมึงให้กูออกมาจุกเด็กกูจะล้มเลยน่ะ แล้วไฟติดหลังนะเฮ้ย
มึงไม่ออกกูว่าปั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไม่ได้ทีเลย
กูสะบัดหลุดอยู่
จริง
killer ตามหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะไม่ตามแหละ
เครื่องผมหก เครื่อง ผมหก
เอา
เครื่องผมหกสิบแล้วครับ
เอา เดี๋ยวทำไมมาอยู่กับกู
เมคเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะคิดว่าผมเลยดิผมอยู่เมื่อกี้แหละที่เดิมอ่ะ
ผมอยู่บ้านบ้านบ้านไม้อ่ะพี่เดินบ้านไผ่ขอบแมปมา
บ้านไม้อ๋อเยี่ยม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 ถ้าผมจำ map ไม่ได้นี่ผมแย่นะฮิวกอฮอล์เดี๋ยวเพิ่งปัน
ไม่ผมหมาย ไม่มาแถวตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้จะกลัวอะไรได้ killer มันจะมาตรงไหนมันก็ตีถึง
คือผมจะให้พี่มาอยู่ตรงไม้ไงเดี๋ยวพี่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หลักเพื่อน
แต่แต่แต่ถ้าคุณล้มมาผมผมดึงอย่างเดียวเลยนะ
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยผมไม่รู้ไม่รู้
มันช็อตกูไข่มันช็อตกูไข่ไหมอะนะ
เออบ้านฟ้าบ้านฟ้าชั้นสองปั่นไปยังอ่ะบ้านหลังเนี้ย
ปั่นปั่นเก้าเก้าไปแล้วแล้วก็เต็มแล้วด้วย
เอาเต็มแล้วเหรอเต็มเต็มไหมครับสรุปเต็มไหมครับ
จุดไปแล้วด้วยจุดไปแล้วด้วย ไม่เต็มครับ
โอเคครับติดต่อหมอแล้วนะเดี๋ยวมีแพทย์
ปั่นบ้านใต้ดินได้นะ
ปวดใจจริงๆ
ใต้ดินยังปั่นไม่เสร็จก็บ้าแล้ว
เอ้ย อ้าวก็คิดอยู่ว่าผมติดไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าใต้ดิน
เฮ้ยเล่นเล่นอยู่ใต้เตียงกับมันอยู่เนี่ย
มูใต้ท้องรถเหรอจูใต้ท้องรถ
มันกำลังจ้ำจี้มากับว่าแปดอะไรกูอยู่
ปั่นบ้านฟ้าอยู่
สรุปปั่นบ้านไหนเนี่ยบ้านฟ้าคืออยู่ตรงไหน
บ้านฟ้าอยู่ตรงที่มันมีสีฟ้าฟ้าแมปมันจะ
อันนี้
เฮ้ยเจอโทเทม
ฟ้าฟ้า
พี่ผมเจอโทเทมโทเทมปกติไม่ใช่โทเทมไฟ
บ้านที่เราอยู่
มันไม่มีไฟอยู่แล้วถ้ามันไฟอะเดี๋ยวก็จะขึ้นตอนที่ห้าเครื่องครบแล้วมันจะเป็นไฟแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ใจเธอก็มีอยู่เท่านี้
อ้าวพี่ทำไมผม
เอาเก้าเก้าก่อนไหมหรือไง
พี่
ไม่ไม่ไม่ติดไปเลยติดไปเลย
คือผมงงว่าคือผมแกะโทเทมไปแล้วแต่ว่า มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนโทเทมอีกอันอะ
แต่ว่า อ๋อมันเขินไงมันแอบอยู่
นี่กูตัดคลิปยับเลยนะเนี่ยตอนนี้ ตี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 
ใช่ใช่ใช่
มีใครเอามีใครเอากุญแจมาป่ะผมเจอหลุมอะ
ทั้งคลิปเลย ไม่เอามา
หลุมอยู่
เอากุญแจ
หลุมอยู่หน้าบ้าน
เปิด
เท่ากับ
ใหญ่เลย
เปิดเฮ้ยผมเปิดประตูเลยนะผมเปิดประตูเลยนะ
โกงฆาตกรนะ เปิดเลยเหรอเปิดก่อนเลยเหรอ
<laughs> หยอกหยอก
ดูดเลยนะเจอเจอแล้วก็ดูดเลยนะเจอหลุมอ่ะ
เก้าเก้าพอเก้าเก้า
เก้าเก้าเท่าไหร่
ก็ก็เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยนี่มันตรงกันแจกเลย
แล้วก็หัก
ไอ้มีโนวันนะมีโนวันนะระวังนะ
เฮ้ย ผมผมหล่นผมหล่น
มีโนวันนะวิ่งแบบอืมดูดิติดสปีดให้ให้
เอ้ยทำไมโอ้โห
เจอห้าที
ความเร็วระดับนี้ไม่มีโนวันก็แย่แล้ว
ไม่มี เอาบัตรลัดไม่จากกู
จริงจังมันวิ่งเร็วแบบโอ้โหเดี๋ยว นี่
เอ้า
บอกแล้วมันวิ่ง
ปล่อยตายปล่อย
ไอ้
ขนาดนี้
ตายปล่อยตายปล่อยตายพี่ปล่อยตาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูเกาแขนอยู่แล้วกูปล่อยเดินไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ดีโยกเบากูเฉยเลย
ไม่แล้วที่กูมันวิ่งตามกูไม่ทันเพราะกูมีโฮปกูเลยเล่นได้เมื่อกี้
โอ้ไอ้เฟรมมาเสร็จ
เทรดนี่อะไรหาโนวันดิ
กูมีแทงหลังเฟรม
เออใครเทรดใครเทรดโนวันไหวต้องหาโนวันอ่ะ
ก็หาที่ครับไปอยู่อะไรกันหน้าประตูสองสามคน
ไม่ไม่ไม่ กูมีแทงหลัง เฟรมมันไม่เอามึง
เวลามันจะหมดแล้วไงคือเราเปิดประตูกันไปแล้วอ่ะพี่
ไอ้เฟรมมึงเนี่ยมันตีกูเชื่อกูปะมันดึงกูมันก็ตีกูเหมือนเดิม
ก็ อะไร เฮ้ยเฮ้ยกูเจอโนวันแล้วกูเจอโนวันแล้วไปรอเถอะสองคนนั้นอ่ะ
แพ้เลยแพ้เลย
ชัวร์ว่า ชัวร์ว่าเนี่ย
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงจะพูดเล่นทำไมโนวันอยู่หน้าประตูพวกเองสองคนน่ะไม่มันยืนออกมาดูวะ
ไม่ค่อยอยากเชื่อเลย
แพ้ยังอ่ะ
แค่อยู่เดี๋ยวมันก็ระเบิดเองแหละใจเย็น
เฟรมมึงมึงแท้ยังไงเฟรม
แพ้ดี
มึงใช้ปัญญา
คือเพื่อนจะเริ่ม
เออ
แท้ดิ
แพ้แล้ว
เรียบร้อย
เอาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูนั้นออกเลย
ประตูนั้นเปิดไปแล้ว
ครับแล้ว
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อน ช็อตไม่
ใจเธอก็มีไม่ต้องมีบอลโลกก็ได้
พี่พี่หน้าดิไปอีกทาง เอ้ามันฟันอะไรของมันวะน่ะโง่มากเลย
ผมไม่มีโบโล่นะ ดีดีดี
โอเคโอเคโอ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยว
ดีดีดี
เคโอเค
บอกให้เดี๋ยวบอกให้
ตกหลุมรักรอบที่
บอกไว้บอกไว้ดิบอกไว้
อะไรอะไร
หลาย
เออบอกไว้บอกไว้
อะไรอะไร
มองยังไงก็ห่าง
เอ้า เดี๋ยวมีโบโล่ลืมไปตัวนี้มี
เบอร์หนักเลยไปเอา perk มาลืมดู perk
ลงหลุมดีกว่า
โอ้แรงสามละ เท่เลย
โอ้ยจบเกมไวไปหน่อยถ้าอยู่ต่ออีกสักนิดน่าจะสองขีดว่ะ
ถ้าอยู่ต่อมึงก็ต้องร้องเพลงมึงต้องให้ killer ร้องเพลงเว้ย